ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ เช้านี้นะครับ มีสิ่งเล็กๆน้อยๆเป็นข้อสังเกต นำมาฝากเพื่อนสมาชิกครับ เพื่อนสมาชิกสังเกตดูทุเรียนสองต้นนี้นะครับ ทุเรียนสองต้นนี้ต้นนี้นะครับ อายุห้าเดือน ตัวนี้อายุอยู่แปดเดือน แปดเดือนต้นนี้นะครับซื้อมาตอนแรกๆสูงเท่ากับต้นนี้นะครับสูงเท่ากันกับต้นนี้ราคาในราคาที่ สามร้อยห้าสิบบาท ตัวนี้แปดเดือนแล้วนะครับ ดูความต่างนะครับดูบริเวณของดินโคกนะครับรัศมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสอง สองเมตรนะครับประมาณสองเมตร วัสดุปลูกนะครับเป็นดินปุ๋ยหมักที่ทำผสมขึ้นมาแล้วก็โรยรอบๆแล้วก็ขยายนะครับที่เขาขยายออกมาตามตามลำดับนะครับเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีหัวสปริงเกอร์เดียวกันนะครับ มีหัวสปริงเกอร์เดียวกันเหวี่ยง ครอบคลุมโคก ที่เส้นผ่าศูนย์กลางที่ สองเมตร เดี๋ยวผมจะ ให้ข้อสังเกตนะครับว่าความต่างมันอยู่ที่ไหนแบบไหนอย่างไร น้ำน้ำท่อเดียวกันนะครับน้ำท่อเดียวกันดิน อันเดียวกัน สูตรเดียวกันผสมให้เหมือนกันนะครับบริเวณเหมือนกัน แล้วใส่ปุ๋ยข้อปุ๋ยเป็นปุ๋ยยี่ห้อเดียวกันถุงเดียวกันกิโลเดียวกันนะครับทำไมจึงต่างนะครับ สภาพ สภาพแวดล้อมเดียวกันนะครับแล้วก็มีร่มมะม่วงตรงนี้นะครับเป็น ร่มเงาเพื่อบังแสงในช่วงบ่ายสามโมง สิ่งที่ตั้งข้อข้อสังเกตนะครับ อยู่ที่ใบครับ เห็นไหมครับเพื่อนสมาชิกดูใบ ใบนี้ได้รับปุ๋ยได้รับอาหารได้รับฮอร์โมนเหมือนกันกับต้นนี้นะครับเหมือนกัน ต้นนี้ก็ออก ออกยอดเหมือนกันนะครับออกยอดเหมือนกัน แต่ ใบเล็กนะครับใบเล็ก ใบเล็กเรียวๆเห็นไหมครับ นี่คือใบเล็ก กิ่งก้านจะไม่ค่อยยาวไม่ค่อยเพจเหมือนเหมือนตัวนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ทำไมข้อแตกต่างมันอยู่ที่ตรงไหนนะครับ แล้วดูลักษณะของลำต้นนะครับลำต้นสีน้ำตาล สีน้ำตาลอมแดงนิดหน่อยนะครับ ต้นนี้ ก็ ลำต้นใหญ่พอสมควร แต่ใบทำไมจึงแตกต่างนะครับ ตรงนี้นะครับเท่าที่ เท่าที่ทำการ ทดลองเปรียบเทียบแล้วก็สังเกตเกิดที่กิ่งพันธุ์นะครับเกิดที่กิ่งพันธุ์ กิ่งพันธุ์ตรงนี้นะครับ เอาต้นใหญ่มาปลูก นะครับแล้วบังเอิญว่าระบบรากเขาเนี่ยยังไม่แข็งแรงครับแล้วที่สำคัญ เห็น เซียนเขาบอกว่ากรณีที่ต้นแก่แบบนี้เกิดจากกิ่งพันธุ์ กิ่งพันธุ์ที่นำมาเสียบนะครับ ถ้าเป็นกิ่งพันธุ์ที่ยอดของทุเรียนอายุตั้งแต่ สิบ ปีขึ้นไปนะครับ แล้วเอายอดมาเป็นตัวเสียบนะครับ มันก็จะได้กิ่งพันธุ์เป็นต้นพันธุ์แก่ เพราะฉะนั้น ลักษณะของใบที่ออกมาแบบนี้นะครับเนี่ยมันก็จะเล็กประมาณนี้ แต่ต้นนี้ เป็นทุเรียนอยู่ในช่วงอายุตั้งแต่ ห้า ปีถึง สิบ ปีนะครับ ก็คืออายุ อยู่ในช่วงที่ให้ผลผลิตนะครับ ให้ผลผลิต ใหม่ๆนะครับ บางบางทีอาจจะอยู่ที่ปีที่ ห้า ปีที่ หก ปีที่ เจ็ด แล้วเอายอดมาเสียบ เซลล์ต่างๆนะครับ เขามีความอุดมสมบูรณ์ แล้วเขาพร้อมที่จะ เดินได้นะครับ แล้วก็เลี้ยงกิ่งก้านของเขาได้สะดวกดีกว่าเป็นกิ่งพันธุ์แก่ เพราะฉะนั้น เซียนทั้งหลายจึง จึงให้ข้อ ข้อแนะนำว่าวิธีการ เลือกกิ่งพันธุ์ตอนที่เราไปซื้อนะครับ ช่วงที่เราไปซื้อ ให้เลือก ให้ได้ดูให้ได้ว่าเป็นกิ่งพันธุ์ที่ ที่ไม่แก่นะครับ ไม่แก่ก็คือหนึ่งลำต้นจะไม่ดำ แล้วกิ่งกิ่งตัวนี้จะไม่สั้น ให้ดูที่ผิวผิวของของของลำต้นนะครับ ที่เป็นสีน้ำตาลอมแดง หรือสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ สีน้ำตาลอม คือผิวมันไม่กร้านนะครับ มันก็เหมือนกับคนที่อายุมากนะครับ เขาเปรียบเทียบอย่างนั้น ถ้าอายุมากการเดินการเซลล์อะไรต่างๆเนี่ยอาจจะไม่สมบูรณ์ มันไม่เหมือนเด็กไม่เหมือนวัยรุ่นนะครับ ก็คล้ายๆกับคนเราเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้น เพื่อนสมาชิกที่กำลังจะมองหาพันธุ์ทุเรียนที่จะปลูกนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็เลือกต้นที่ไม่โตมากนักนะครับ ไม่โตมากนัก แล้วก็ดูวิธีการเลือกนะครับ คลิปเดิมๆลองลองเข้าดูนะครับ ที่จะ ที่จะให้ข้อข้อแนะนำในช่วงนี้ก็คือดูที่กิ่งก้านนี้เป็นหลักนะครับ ดูกิ่งก้านถ้ากิ่งก้านเขาเพจยาวก็แสดงว่ารากเขายาวเช่นกัน แล้วก็รากเขาสมบูรณ์นะครับ เวลาถ้าเลือกกิ่งพันธุ์ก็ให้ยกขึ้นประมาณนี้ครับ กิ่งที่เพจออกมาเนี่ยครับ ยกขึ้น กิ่งไหนก็ได้ครับเนี่ยที่กิ่งล่างๆก็ได้ครับ ให้ใกล้เคียงกับยอดกระโดงนะครับ ให้ใกล้เคียงกับยอดกระโดง อันนั้นคือความอุดมสมบูรณ์นะครับของระบบรากนะครับ นี่ครับก็จะแตกต่างกันเห็นไหมครับต้นนี้ต้นโตแล้วแต่กิ่งตัวนี้ยังเพจ สั้นอยู่นะครับเนี่ยได้แค่ครึ่งต้นเองนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่ายอดก็ออกมาดีแต่ ผิดปกติตรงที่ใบนะครับ ใบมันเล็ก ครับใบมันเล็ก ไม่ได้ขาดสารอาหารนะครับ เหมือนกันกับต้นนี้ทุกอย่างนะครับ น้ำอันเดียวกันดินเดียวกันปุ๋ยเดียวกันฮอร์โมนถังเดียวกันนะครับ นี่คือความแตกต่างครับ ระหว่างในการเลือกกิ่งพันธุ์ เพราะฉะนั้น เพื่อนสมาชิกที่ ที่กำลังจะปลูกนะครับให้ความสำคัญกับดินสำคัญที่สุด เพราะว่าดินนี้พี่เขาผสมนะครับผสมข้างนอกแล้วก็ค่อยๆดันเข้าค่อยๆเอาเข้าไปเทใส่นะครับรอบๆขยายแต่ละเดือนแต่ละเดือนท่านขยับออกมาเรื่อยๆนะครับก็เลยได้โคกที่มีดินร่วนซุยนะครับทุเรียนจึงงามประมาณนี้นะครับ แล้วจะทำให้ใบใหญ่ด้วยถ้าได้กิ่งพันธุ์ดียิ่ง ยิ่งมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับกิ่งพันธุ์ถ้าเขาเรียกว่าเซียน ทางจันทบุรีหรือปราจีนบุรีระยองเขาเขาเขาเรียกว่าทุเรียนน้ำหนึ่งนะครับทุเรียนน้ำหนึ่งซึ่งเป็นทุเรียนไม่ค้างปีทุเรียนไม่ได้ถ่ายถ่ายถุงดำบ่อยๆ หลายหลายครั้งประมาณนั้นเพราะว่าแต่ละครั้งการถ่ายบางบางเจ้าก็อาจจะตัดรากขดบางเจ้าอาจจะไม่ตัดประมาณนั้นนะครับก็อยู่ที่ เพื่อนสมาชิกว่า เราจะหา กิ่งพันธุ์ที่ ที่เป็นทุเรียนน้ำหนึ่งได้แบบไหนอย่างไรนะครับก็ลองเข้าดูคลิป เดิมๆที่ผมทำไว้ก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็เปรียบเทียบให้เห็นว่ากิ่งพันธุ์สำคัญนะครับมันจะเดินเร็วแล้วก็โตเร็วนะครับกิ่งก้านก็จะดูสวยอวบสมบูรณ์ต้นนี้ก็จะโตเช่นกันนะครับแต่ต้องใช้เวลานะครับต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งมันก็โตตามตามตามวัยตามอายุแต่ว่าเมื่อเปรียบเทียบกับต้นที่อยู่ใกล้เคียงกันแล้วเป็นกิ่งพันธุ์ดีมันจะมีความแตกต่างเห็นได้อย่างชัดเจนครับก็สำหรับวันนี้ก็คงจะฝาก สาระเล็กๆน้อยๆนะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนสมาชิกไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ